รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ขึ้นโลโก้ช่อง เก้า เอ็ม คอช เอช ดี เลข สามสิบ ขึ้นตัวอักษรร่วมกับ ขึ้นโลโก้ กสทช และกทปส ขึ้นโลโก้บริษัทเท่นิยมจำกัด ขึ้นตัวอักษรเสนอ กราฟิกลายการ์ตูนม้าหมุนชิงช้าสวรรค์โจ๊กเกอร์บอลลูน ขึ้นภาพนิ่งชายผมแสกข้างฉีกยิ้ม ขึ้นตัวอักษรพี่บอย ขึ้นภาพนิ่งเด็กหญิงผมยาวร่างผอมใส่ผ้าพันคอ ขึ้นตัวอักษรพี่นีน่า ขึ้นภาพนิ่งเด็กหญิงผมสั้นร่างท้วมติดกิ๊บหมวก ขึ้นตัวอักษรน้องมิวสิก ขึ้นโลโก้รายการ Kids Zone เด็กหญิงชุดเดรสชมพูขาวเต้น ขึ้นตัวอักษรน้องนาเดีย เพลงสวัสดี ขอขอบคุณคลิปวิดีโอจากทางบ้าน
สวัสดี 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 พวกเราพบกันทักทายสวัสดี ยิ้มแย้มพนมมือสวยสวยอย่างนี้
ในสตูดิโอพี่นีน่าพี่บอยน้องมิวสิกเต้นตามเพลง
ก้มหัวด้วยนะเด็กดีเจอกันทุกที สวัสดี สวัสดี
เย้ สวัสดียามเช้ากับรายการ
Kids Zone
รายการนี้นะครับก็เปรียบเสมือนสนามเด็กเล่นที่ให้น้องๆหนูๆได้มาเรียนรู้
สนุกคิดไปกับเรื่องราวรอบตัวพร้อมออกไปเรียนรู้โลกกว้าง
และยังเป็นเวทีให้เพื่อนๆทุกคนมาโชว์ความสามารถด้วยนะคะ
และแน่นอนที่สุดครับตอนนี้เราอยู่ที่โยโย่แล
โย โย่แลนด์
นด์นั่นเองนะฮะเราเปิดรายการมาครับน้องๆหนูๆด้วยเพลงเต้นนะฮะหรือว่าเต้นเพลงสวัสดีนั่นเองนะครับ
และเมื่อพี่ๆน้องๆคนไหนอยากสดชื่นแจ่มใสเหมือนพวกเราทั้งสามคน ก็อย่าลืมส่งคลิปเพลงเต้นสวัสดีกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
หาคลิปเต้นใครนะคะที่ถูกใจพวกเราสามคนค่ะ เราจะเอามาเปิดต้นรายการด้วยนะคะ
อ่าส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ น้องนีน่าน้องมิวสิกครับ รู้ไหมว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวัน นั่นคือวันอะไรรู้ไหม
วันครูหรือเปล่าคะ
ถูกต้องแล้วครับ น้องนีน่าเก่งมากเลยนะครับ แล้วรู้ไหมครับว่าวันครูมีไว้ทำไม
เอาไว้ไหว้ พระคุณของคุณครูที่สอนเรามา
ถูกต้องมิวสิกเป็นเด็กฉลาดมากเลยนะครับ ที่เรามีวันครูเนี่ยนะฮะเป็นวันที่เราเนี่ยจะได้ระลึกถึงความสำคัญที่ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ย
แล้วก็ตอบแทนคุณคร
ให้ความรู้เรามา
ู
อืมแล้วเราก็จะมีกิจกรรมทำกันนะวันครูทำอะไรบ้างในการทำพานใช่ไหม
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถือพานด้วยค่ะ
ใช่เพราะแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีการทำพานร่วมกันเป็นเหมือนการทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้คุณครูอันเป็นที่รักของเรา
ถือพาไปให้ครู
หนูเคยมีประสบการณ์นะ
อ่า
หนูทำมาใช่ไหมคะเป็นลูกเค้ก
ครับ
แล้ววันนั้นหนูได้ถือพาน
อืม
ถือพานกำลังจะไหว้ครูปุ๊บเค้กมันล้มลงมาปุ๊บ
แหละ
แล้วต่อหน้าตักครูด้วยค่ะ
จริงเหรอ
โอ้โหแล้วครูก็กรี๊ดมา
ไม่ได้แกล้งครูใช่ไหม
อันนี้เป็นประสบการณ์จริงๆเลยที่โดนมา
เออแต่จริงๆพี่บอยชอบมากนะพี่บอยเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าวันครูเนี่ยเป็นวันที่สำคัญมากๆเลยสำหรับเด็กๆทุกคนนะครับเพราะว่าโรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาของเราเนี่ยถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองเลยถูกไหมเราจะใช้ใช้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนเยอะมากเลยแล้วแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวเนี่ยก็ต้องมีผู้ปกครองและคนดูแลบ้านของเราถูกไหมอยู่ที่บ้านเราก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าอยู่ที่โรงเรียนก็ต้องเป็นคุณครูนะฮะที่คอยคุมพฤติกรรมเด็กๆทั้งหลายนะฮะไม่ให้ซนจนเกินเหตุถูกไหมครับเราก็เลยต้องให้ความสำคัญกับครูบาอาจารย์นะฮะเลยต้องมีวันครูนั่นเองนะครับผมเอาละวันนี้พี่บอยอยากจะตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวน้องมิวสิกมากๆนั่นก็คือเรื่อง
อาหารใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ รู้ตัวเลยเนี่ยรู้ตัวเลยพูดอย่างนี้รู้ตัวเลยเราจะพูดถึงเรื่องอาหารการกินวัตถุดิบในการทำอาหารอ่าถามมิวสิกก่อน มิวสิกชอบกินอาหารรสชาติแบบไหน
ได้หมดค่ะ
ได้หมดเลย
ค่ะ
คือลิ้นจระเข้อะไรก็อร่อย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วน้องนีน่าล่ะคะชอบกินอาหารรสชาติไหนเนอะ
ชอบรสชาติหวานค่ะเพราะเป็นคนหวานหวาน
ชอบเป็นคนหวานหวานโอเคนะคะต่างคนก็ต่างมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปนะคะว่าใครจะชอบรสชาติไหนแต่คำถามในวันนี้น้องแฟนรายการของเรานะฮะตั้งคำถามเข้ามาเป็นเกี่ยวกับเรื่องวัตถุดิบ นะฮะที่ใช้ทำอาหารนั่นก็คือเกลือนั่นเองครับ
และคำถามของน้องแฟนรายการเกี่ยวกับเกลือจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามในช่วง
หนูอยาก
หนูอยากรู้
ผมอยากรู้จังเลยครับ เกลือใช่ไหมผมใช้ทำอาหารอย่างเช่นแซลมอนทอดเกลือน่ะทำไมถึงมีรสเค็มและมีประโยชน์ยังไงเหรอครับ
ภาพนิ่งเด็กชายเสื้อเหลืองยิ้มกอดอก ขึ้นตัวอักษรเด็กชายสุพัฒน์ ท้าวสกุล อายุ เจ็ด ขวบ ในสตูดิโอ
เป็นคำถามจากน้องโบกี้น่าสนใจมากเลยว่าทำไมเกลือถึงมีรสเค็มและมีประโยชน์ยังไงบ้างรู้ไหมนีน่ารู้ไหมมิวสิกรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะแต่หนูสงสัยค่ะว่าเกลือเนี่ยมันผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้างคะ
หนูก็สงสัยเหมือนกันค่ะ หรือว่าเขาแบบเอาทรายมาคัดสีหรือเปล่า
เอ้ยเอาทรายมาแบบว่าขัดสีแล้วกลายเป็นสีขาว
เพราะว่าทรายมันก็เค็มนะคะ
แล้วมาบดบดใช่ไหมเออไม่ใช่ซะหน่อยนะฮะเท่าที่พี่บอยรู้มานะฮะเกลือเนี่ยเขามีการผลิตเนี่ยหลายแบบมากๆนะครับแล้วก็มีเกลือแบบที่ต้องทำจากเกลือทะเลนะฮะจากนาเกลือนะฮะแล้วก็มีเกลือแบบที่ตักจากน้ำนะฮะจากบ่อเกลือด้วย
ใช่ แล้วบ่อเกลือคืออะไรอะคะ
คือบ่อเกลือเนี่ยมันเป็นวิธีการผลิตเกลือโดยที่เขามีรูแล้วก็น้ำเนี่ยคือน้ำเค็มนะมันขึ้นมามันกลายเป็นบ่อแล้วตรงนั้นเนี่ยก็เอามาใช้ทำเกลือได้นั่นเองนะครับ
โอ้โห เค็มปีเลย
เอ อซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยบ่อเกลือเนี่ยเราจะเห็นไปทางจังหวัดทางเหนือมากกว่านะฮะนี่คือบ่อเกลือแต่ถ้านาเกลือเนี่ยเราจะเห็นย่านสมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ในเมื่อน้องโบกี้อยากรู้มิวสิกอยากรู้นีน่าก็อยากรู้ว่าประโยชน์ของเกลือทำอะไรได้บ้างเราจะส่งน้องโบกี้ไปนะฮะออกไปสำรวจและหาคำตอบด้วยตัวเองในช่วง
นักสำรวจ
ภาพนิ่ง เด็กชายเสื้อขาวกอดอกขึ้นตัวอักษรน้องโบกี้นักสำรวจตัวน้อยคู่กับชายร่างท้วมใส่แว่นยิ้มชูนิ้วโป้งขึ้นตัวอักษรคุณพ่อ
และช่วงนักสำรวจในวันนี้น้องโบกี้ก็ได้ชวนคุณพ่อไปหาคำตอบที่น้องสงสัยด้วยการมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำนาเกลือกันที่จังหวัดสมุทรสงครามซึ่งวันนี้มีครูโตผู้เชี่ยวชาญแห่งโรงเรียนคนนาเกลือมาเป็นผู้ให้ความรู้กับน้องโบกี้กันด้วยละครับ
เรื่องจอค่ะเหรอคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับว่า
ผมอยากรู้จังนะครับเกลือที่แม่ผมใช้ทำกับข้าวน่ะทำไมถึงมีรสเค็มอะครับ
อ้าวเดี๋ยวถ้าอยากรู้จริงๆนะ
ครับ
เข้าไปดูข้างในเอาไหม
เอาครับ
อ่ะไปเข้าดู
ภายในบ้านบอร์ดข้อมูลเกี่ยวกับเกลือตั้งอยู่กล่องแป้งเกลือจืดหลายกล่องวางซ้อนกันบอร์ดขั้นตอนกระบวนการผลิตเกลือครูโตน้องโบกี้คุณพ่อเดินเข้ามา
ครูโตครับ
ครับ
ผมอยากรู้ว่าอาหารที่ผมชอบเนี่ยอย่างเช่นแซลมอนทอดเกลือน่ะทำไมถึงมีรสเค็มเหรอครับ
อ้าวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลุงก็จะพาดูว่าขบวนการเกลือเนี่ยมาได้ยังไงทำไมถึงเค็มได้ยังไงตอนนี้คือกระบวนการเกลือเนี่ยเกลือเนี่ยมาจากน้ำทะเลเกลือเราเนี่ยจะเป็นเกลือสมุทร
เกลือสมุทรนี่คือยังไงเหรอ
ไม่ใช่เป็นสมุทรดินสอนะนาเกลือเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนทุกขั้นตอนเลยจะมีตั้งแต่นาแต่ละนาเลยนะลูกน้ำเข้ามาตั้งแต่นาแรกเลยคือเขาเรียกว่านาวัง เราก็ใช้เครื่องใหญ่ๆดูดน้ำมาพอก่อนที่จะปล่อยเข้าสู่นาอันที่สอง ชาวบ้านต้องเก็บไอ้ตัวปัญหาของชาวบ้าน นี่ตัวปัญหาของชาวบ้านเลยชาวบ้านเขาเรียกดินหนังหมาหนูลองจับดู
ครูโตส่งดินหนังหมาให้น้องโบกี้
มันเหมือนดินดินแล้วก็เหนียวเหนียว
อ่ามันคือสาหร่ายและไข่น้ำจุลินทรีย์ที่เกิดขึ้น อ่าลุงมาเปลี่ยนชื่อเป็นดินขี้แดดนาเกลือ ตอนนี้เป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับต้นไม้พอเก็บออกมาแล้วน้ำก็จะปล่อยเข้ามาแต่ละขั้นตอนนาตานี่จะมีหลายอันประมาณ เจ็ดแปด อันจนให้น้ำระเหยอยู่แค่ประมาณสัก สามสี่ นิ้ว
สามสี่นิ้ว
เออน้ำน้ำก็จะปล่อยเข้าสู่นาอันที่สามความเค็มก็จะเข้มข้นอีกไปเรื่อยๆ ปล่อยนาอันที่สี่ปั๊บก่อนที่จะปล่อยเข้าสู่นานี้ ชาวบ้านต้องเก็บไอ้ตัวปัญหาของชาวบ้านอีกตัวหนึ่ง
เหรอครับ
ชาวบ้านเขาเรียกว่าเกลือจืดพอเราเก็บนี่ปั๊บน้ำก็จะปล่อยเข้าสู่นาอันที่ห้า ระยะการเดินทางของน้ำลูกตั้งแต่นาวังนาตาบนารองเชื้อนาเชื้อนาปรง ใช้เวลาสี่เดือนเต็มๆ
แล้วถ้าแบบเกลือเขาทำเสร็จหมดแล้วแล้วฝนมาตกนี่จะเป็นยังไงครับ
ก็หมดเลยครับฝนตกตุ้ม ก็ยิ้มหน่อยนะครับ น้ำก็จะออกมาอีกปื๊ดจนถึงสตาร์ทใหม่คือพวกลุงก็จะยิ้มด้วยการน้ำตาจะไหลเรื่อยๆเลย
ก็คือต้องมาเริ่มที่ขั้นตอนที่สามใหม่
ใช่นาสุดท้ายลุงก็ถึงว่าชื่อว่านาปรง ปรงซะ ปรงซะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้โห ลุงโตก็ช่างเข้าใจตั้งชื่อนาอันสุดท้ายจริงๆเลยนะครับถ้าฝนตกลงมาชาวนาเกลือก็คงได้แต่ปลงและทำใจ เฮ้อเศร้าเลย
สมมติว่าถ้าฝนไม่ตกปึ๊บวันแรกเราได้ดอกเกลือลูกลองชิมเลยได้ชิมน้อยๆข้าวเค็มอร่อย เค็มมีรสชาติหวาน
มันเค็มๆหวานๆ
ใช่รสชาติจะหวาน
นี่ครับตั้งแต่ผมดูตั้งแต่อันแรกถึงอันสุดท้ายเนี่ย
ครับ ครับ
ผมถึงอยากเห็นของจริงแล้วครับ
อ้าวอยากเห็นของจริงนะเดี๋ยวพร้อมไหม
ครับ พร้อมครับ
เดี๋ยวพร้อมลุยเดินข้างหน้าเลยลุยเลยเด้อ
เอาละครับ หลังจากที่น้องโบกี้ได้รู้แล้วว่าที่เกลือมีรสเค็มก็เพราะทำมาจากน้ำทะเลนั่นเอง ว่าแต่เมื่อลงพื้นที่นาเกลือของจริง น้องโบกี้จะได้เรียนรู้อะไร และจะเจอเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง ติดตามชมกันต่อช่วงหน้าครับ
ขึ้นโลโก้รายการ Kids Zone ขึ้นโลโก้รายการ Kids Zone
มาติดตามชมกันต่อในรายการ Kids Zone ช่วงนี้ ครูโตก็ได้พาน้องโบกี้และคุณพ่อมาที่ขั้นตอนแรกของการทำนาเกลือ ซึ่งนั่นก็คือ นาวัง นาแห่งนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ
อันนี้จะเป็นนาวัง
อ่าแล้วนาวังนี้มันมีหน้าที่ทำอะไรครับ
หน้าที่คือจะตัวกักน้ำจากที่ในคลองเข้ามากักน้ำให้เยอะมากที่สุด บางทีเนี่ยถ้าน้ำเรานาวังเราไม่มีปั๊บเนี่ยเราจะทำเกลือไม่ได้แล้วเพราะมันระเหยออกหมด
นั่นก็แปลว่านาวังจะเป็นน้ำที่มีน้ำมากที่สุด
ใช่จะใหญ่มากที่สุดจะน้ำเยอะมากที่สุดพอเราเปิดหูนาปั๊บน้ำมันก็จะออกออกเข้าไปเลย
แล้วในนาวังเนี่ยมันมีอะไรบ้างเหรอครับ
โอ้มีทั้งกุ้งมีทั้งปลาปลานี่คือเราก็จะเป็นปลาธรรมชาติเลย เขาจะมาจากไอ้ในคลองของเขาเองเลยเดี๋ยวเราไปดูไหม
ไปแล้วครับ
<laughs> เราไปทอดกันเดี๋ยวเราเอาแหมาทอดกัน
ทอดอะไรเหรอครับ
ทอดปลาปลาเดินมา
บ้านสังกะสีตั้งอยู่ริมคลอง ครูโตน้องโบกี้คุณพ่อเดินผ่านนาวัง ทั้งสามคนมองน้ำที่มีอยู่เต็มผืนนา
พอนะว้าวว้ายมันติดแห
เอาแล้ว
โอ้ย
ติดเบ็ดแล้วติดเบ็ดแล้ว
มันติดต่อด้วยลูก สาวเลย สาว
หนักจัง
สาวเรื่อยๆสาวไป สาวไป
โบกี้มองแหที่คุณพ่อถืออยู่
เฮ้ย
เอาละสิครับ นอกจากตอไม้และปลาแล้ว มีอะไรติดขึ้นมาด้วยนะ
ได้งูด้วยได้ปูด้วยได้ปลาด้วย
แล้ว เราได้งูกินปลาด้วย
อันนี้มันปลาเหรอครับ
ปลาหมอเทศครับลูกปลาที่อยู่กับน้ำเค็ม
ที่กลัวงูแค่อยู่ด้านหลังได้ไหม
เรามีปลาเห็นไหม
ถึงแม้จะเป็นงูกินปลาแต่หนูขออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่าใช่ไหมครับน้องโบกี้
แล้วถ้าขั้นตอนนำมาเสร็จเราจะไปทำอะไรกันต่อ
เดี๋ยวเราไปเก็บดินหนังหมาหรือชาวบ้านเขาเรียกว่าดินขี้แดดนาเกลือกันเอาไปเป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับต้นไม้นะ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปเดินไป
ดินหนังหมาหลายชิ้นบนพื้นนาโบกี้เก็บดินหนังหมาแผ่นใหญ่ใส่ถุงสีขาวที่คุณพ่อถืออยู่
ป่ะถือ เราเก็บขี้แดดนาเกลือจากนาตากแล้วเดี๋ยวเราจะไปนาอันที่
สอง
สองไปเก็บเกลือจืดกัน
เกลือจืดค่ะ
เกลือจืดนะที่เราเอาเกลือจืดเนี่ยเอามาทำเป็นแป้งด้วยกันไปเราเดินลุย
ครูโตถือถังสีดำคุยกับน้องโบกี้ที่ถือถุงสีขาว
ไม่ครับ
ไม่หนักงั้นเปลี่ยนกันลุงอ่ะลองดูว่าอันไหนเบากว่ากันโอ้โห สบายสบายมากไม่ไง
แหมครูโตก็ช่างแกล้งน้องโบกี้ได้นะครับจะทดสอบพลังน้องใช่ไหมล่ะ
แล้วมันมีวิธีเก็บเกลือจืดยังไง
อ่าเรามีอุปกรณ์เรามีตัวนี้เขาเรียก
ไม้กวาด
ไม้ฟาดแล้วก็มีตัวโกย
ที่โกยขยะ
อ่าเราจะโกยไอ้เกลือจืดแล้วก็มีกระป๋องที่เราจะเก็บ
เกลือจืด
อ่าเก็บเกลือจืดครับ
เอาละครับหลังจากที่น้องโบกี้เก็บเกลือจืดได้แล้วตอนนี้ครูโตก็จะพาน้องไปดูดอกเกลือที่เก็บไว้ในยุ้งฉางนั่นเองครับ
ทั้งสามคนเดินเข้าไปในยุ้งฉางกองเกลือสีขาวพูนเป็นเนินสูง
ไหนๆมาแล้วนะครับ ลงหาบ นี่ภารกิจสุดยอดเราผ่านด่านตัวนี้ได้ก็แปลว่าผ่านด่านจากโรงเรียนคนนาเกลือได้เลย
น้องโบกี้จับคานไม้พาดไว้ที่คอกราฟิกใช้พลังเปลวไฟล้อมรอบตัวน้องน้องโบกี้แบกตะกร้าใส่เกลือเดินไปรอบ
ๆความรู้สึกเมื่อกี้นี่คือแบบมันหนักๆก็ต้องรีบเดินนะครับ ด้วยความที่มันมันหนักก็รีบพอรีบเดินก็เลยวนไวครับ ความรู้สึกเมื่อกี้แบบ หนักหนักครับหนักใจ
แหมหนักกายนั้นยังไม่เท่าหนักใจใช่ไหมล่ะครับน้องโบกี้
เราจะไปทำอะไรกันต่อ
อ่าเดี๋ยวเราวางภารกิจตัวนี้นะครับที่เราเก็บเกลือจืดมานะครับเดี๋ยวเราไปทำแป้งพอกหน้ากัน เดินออกไปเลย เรามาดูนะฮะว่าไอ้ที่เราเก็บมากี้นี้เดี๋ยวให้แตมสอนน้องหน่อยแล้วขั้นแรกเราจะทำยังไง
ขั้นแรกนะคะเราก็นำเกลือจืดที่เราเก็บมาได้นะคะเอามาล้างก่อนค่ะแล้วไปตากตากให้แห้งแล้วจะได้แบบนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วนะคะก็เอามาคั่ว
น้องโบกี้ใช้ตะหลิวผัดเกลือที่อยู่ในกระทะ
เสร็จแล้วไหมพี่แตมเขาจะมากองกองด้วยผ้าขาวบางกองเสร็จมันจะได้เป็นเนื้อแป้งอย่างนี้เลย
น้องโบกี้และคุณพ่อช่วยกันหยอดแป้งลงบนผ้าขาว น้องโบกี้นำตราปั๊มจุ่มลงจานแป้งเหลวแล้วนำมาแปะที่แก้มคุณพ่อเป็นลายดอกไม้ คุณพ่อนำตราปั๊มแปะแป้งบนแก้มน้องโบกี้
วันนี้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลย ผมต้องขอบคุณครูโตมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเนี่ยผมกลับไปอ่ะผมก็อยากมาอีกเรื่อยๆครับมาเรียนรู้อีกครับ
ได้เลยยินดีมากเลยลุงจะเปิดโอกาสเลยถ้าหนูมาเดือนมีนาเมษายนจะเห็นเกลือหนูจะได้ช้อนดอกเกลือด้วย
ครับ
ผมกลับก่อนนะครับ
ครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ความประทับใจของผมวันนี้ก็คือได้การมาเรียนรู้อันที่ผมงงมานานแสนนานผมก็ได้หายงงเพราะตอนนี้ที่ผมรู้ว่าเกลือมันเค็มเพราะมันทำจากทะเลแล้วมันก็มีไอโอดีนนะครับ วันนี้ที่ผมประทับใจอย่างผมได้มาเรียนรู้กับพ่อผมได้รู้หลายๆอย่างเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้เกี่ยวกับนาเกลือก็มาหาครูโตกันนะครับ
ภาพนิ่งคุณพ่อน้องโบกี้ครูโต ถือป้ายสีชมพูเขียนว่า Explore Kids Complete ในสตูดิโอ
และตอนนี้ขอต้อนรับน้องโบกี้และคุณพ่อนะครับนักสำรวจคนเก่งของเรานะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีคุณพ่อนะ โบกี้ด้วยนะครับน่ารักมากเลยเล่าคร่าวๆได้ไหมครับว่าวิธีการทำนาเกลือเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง
ก็วิธีทำนาเกลือก็ต้องมีแบบนาเกลือครับก็
อ่าฮะ
น้ำจะผุดออกมาจากดิน
อ่า
แล้วนาที่หนึ่งชื่อว่านาวังนาที่สองชื่อว่านาตากนาที่สามชื่อนาเชื้อนาที่สี่ชื่อว่านาลองเชื้อนาที่ห้าชื่อว่านาปงครับ
นาปงโอ้โหมีวิธีการทำห้าแบบเลยคุณพ่อทำไมนาปง
อ๋อพอดีไปเป็นนาสุดท้ายครับที่พอเกลือมันเป็นตกผลึกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก่อนที่ชาวบ้านเขาจะเก็บเนี่ยเขาจะโกยเป็นกองขึ้นมาเหมือนกับภูเขา
อ่าฮะ
ครับผมเขาก็ต้องมาลุ้นดูว่าถ้าวันไหนฝนตกเนี่ยเกลือที่กองเป็นภูเขาทั้งหมดก็จะละลายกลายกลายเป็น
ก็เลยต้องปลงกับชีวิต
ใช่ครับ
<laughs> โอ้ผมเข้าใจแล้วก็คือการทำเกลือนี่มันก็ไม่ไม่ง่ายเนาะมันต้องแบบเราต้องดูฟ้าฝนด้วยนะถ้าฟ้าฝนมาตอนที่เก็บผลผลิตเกลือแล้วเนี่ย
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ไร้ประโยชน์เลย
ใช่ครับ
ถ้าฝนตกตอนขั้นตอนที่ห้าจะไปอยู่ตอนขั้นตอนที่สามทำใหม่ครับ
กลับไปนาเชื้อใหม่
ครับ
แล้วก็ค่อยมาเป็นนาสี่นาห้าเหมือนเดิม
ครับ
แล้วเกลือมีประโยชน์อย่างไรบ้างครับน้องโบกี้ครับ
ทำให้เอ่อร่างกายแข็งแรงครับ
แข็งแรงเสริมไอโอดีนใช่ไหม
ใช่ครับ
เสริมไอโอดีนนะฮะ
ถ้ากินเยอะไปก็เป็นโรคไตได้
ใช่ใช่ครับผมก็คือทุกอย่างเราก็ต้องบริโภคแต่ปริมาณที่เหมาะสมเพื่อประโยชน์ต่อร่างกายถ้าบริโภคเยอะเกินไปก็ทำให้เป็นอันตรายต่อร่างกายได้เช่นกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เห็นนาวังเนี่ยมีไปจับปลาด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับ
พี่บอยก็ตื่นเต้นเพราะพี่บอยเห็นงู
เรา นั่นคืองูอะไรคะ
งูปลาครับ
<laughs> งูกินปลา
ครับไม่กินคนครับ
กัดได้ใช่ไหมคะ
อืม
แม่พี่มิวสิกไม่น่าถามเลยขึ้นชื่อว่างูก็ต้องกัดสิครับ
แล้วทำไมไม่ลงกระโดดเล่นน้ำเลยไปโหลดเล่นกับงู
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาดีกว่าใช่ไหมและการที่ออกไปเรียนรู้กับน้องโบกี้ได้อะไรบ้างครับคุณพ่อ
อ๋อก็ได้ความรู้ใหม่สำหรับเพิ่มเติมให้น้องเขา เขาจะได้ทราบครับว่าเกลือเนี่ย ผลิตมาจากที่ไหนแล้วก็กว่าจะได้มาเนี่ยยากลำบากขนาดไหน
อืม
ครับผม
โอเคถือว่าได้ความรู้ไหมเกี่ยวกับเรื่องเกลือตอนนี้หายสงสัยหรือยัง
หายสงสัยแล้วครับ
หายสงสัยแล้วนะฮะแต่ช่วงหน้า ไปเตรียมตัวดีๆนะเราต้องมาโชว์วันนี้นะรู้ใช่ไหม
รู้ครับ
และเมื่อพี่ๆน้องๆนักสำรวจคนเก่งของเราได้ออกไปสำรวจกันมาทางรายการก็จะเปิดเวทีให้น้องนักสำรวจคนเก่งของเราได้โชว์ความสามารถพิเศษด้วยนะคะ
และช่วงหน้าโชว์สุดพิเศษของน้องโบกี้จะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามค่ะ
ขึ้นโลโก้รายการ Kids Zone
เอาละครับมาสนุกสนานกันต่อกับรายการ Kids Zone ช่วงนี้คือช่วงเวทีเด็กเก่งนั่นเองนะครับเราจะเปิดโอกาสให้แฟนรายการของเรานะฮะมาแสดงความสามารถบนเวทีแห่งนี้ด้วย
จะโชว์คนเดียวจะชวนคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย
ครับผม
ก็โชว์ได้หมดเลยค่ะได้ทุกรูปแบบ
โอ้โห นะฮะนี่บอกได้เลยนะครับว่าน้อง โบกี้ของเราวันนี้เขามีความสามารถพิเศษเกี่ยวกับการแสดงละครนี่เออทำไมทำอย่างนี้กับฉันฮะ <laughs> เขาจะมาแสดงละครบนเวทีแห่งนี้ ซึ่งมิวสิกก็ไม่ธรรมดาพี่บอยเชื่อ ลองเล่นสักหนึ่งบทบาทได้ไหมอยากรู้ว่าจะสู้น้องโบกี้ได้หรือเปล่าเอาบทเป็นงอนที่บ้านไม่ยอมให้กินขนม เอาไปกันใหญ่แล้วอะ มิวสิกไปกันใหญ่แล้วอะเอาพี่นีน่าดีกว่าคือคนนี้มาแย่งขนมน้องนีน่าแล้วน้องน่าเป็นคนดีนะห้า สี่ สาม สอง action
เธอจะมาแย่งขนมฉันทำไม นี่นี่ของฉัน ฉันไม่ให้ ฉันไม่ให้
เอาอย่างนี้ผมว่านะคุณผู้ชมไปดูน้องโบกี้ดีกว่าสองคนนี้เล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่องละไปชมโชว์ของน้องโบกี้
กราฟิกรูปจอทีวีขึ้นตัวอักษรณชุมชน Kids Zone Club บนเวที เด็กหญิงชุดเดรสฟ้ามองถุงพลาสติกในมือเธอเกาหัวขึ้นกราฟิกเครื่องหมายคำถามน้องโบกี้สะพายถุงผ้าเดินออกมาจากหลังม่าน
ไมมินทำอะไรเหรอ
ก็ดูสิขยะพวกเนี้ยเกลื่อนกลาดไปหมดเลยไม่รู้จะทำยังไงดี
น้องโบกี้หยิบถุงขึ้นมามองมือซ้ายจับที่ปาก
อ๋อคิดออกแล้วว่าเรามาเกิดประโยชน์กันเถอะ
จริงเหรอเอาสิ
งั้นก่อนอื่น ตัดขวดไปแบบนี้พอตัดเสร็จแล้ว พับถุงพลาสติก พอพับถุงพลาสติกเสร็จแล้วยัดเข้าไปในขวด เหลือปลายนิดนึงเอาอันที่สองมาคล้อง พอคล้องเสร็จแล้วยัดเข้าไปในขวด พอยัดเสร็จแล้วปิดฝาใต้ถุงที่เราตัดกัน เสร็จแล้วลองใช้สิ
โหเจ๋งไปเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว ทีนี้ถุงใส่ของถุงใส่ขยะที่ไม่ใช้แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ พวกเธอเลยมาว่าถุงพลาสติกหนึ่งใบใช้เวลาการย่อยสลาย สี่ร้อยห้าสิบ ปีเชียวนะแถมสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนก็เพราะว่าการทำลายถุงพลาสติกโดยการเผาก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศทำให้สัตว์หลายตัวต้องตายโดยถุงพลาสติกใบเดียว
โหไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว่าถุงพลาสติกเพียงใบเดียวจะสามารถทำอันตรายได้ถึงขนาดนี้
ใช่แล้ว ทีนี้เราควรหัดมาใช้ถุงผ้าแบบนี้แทนถุงพลาสติกกันนะลดขยะลดโลกร้อนรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ได้สิต่อไปฉันจะใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก
งั้นดีเลยแต่อย่าลืมไปบอกคนรอบข้างให้หัดมาใช้ถุงผ้ากันเยอะๆนะ
ได้สิฉันจะบอกแม่ว่าให้ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก
โอ้โหเก่งมากเลย หนูชื่ออะไรครับ
ใบตองค่ะ เป็นเพื่อนโบกี้
เป็นเพื่อนโบกี้โอ้โหและโชว์ที่จบไปเมื่อกี้ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่าเรื่องหนูน้อยรักโลกครับ
หนูน้อยรักโลกพูดถึงเรื่องอะไรกันครับเมื่อกี้
พูดเกี่ยวกับถุงพลาสติกครับ ถุงพลาสติกเนี่ยทำให้โลกเราร้อนได้ก็เลยหัดมาใช้ถุงผ้ากันครับ
อ่าให้ลดงดใช้ถุงพลาสติกกันเนาะจุดเริ่มต้นของการแสดงละครดีกว่าทำไมถึงเลือกแสดงละครน้องโบกี้
อ๋อ มันทำให้ผมชอบแล้วก็ทำให้ผมมีความมั่นใจครับ ทำให้ผมมีสมาธิด้วยครับ
โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะสุดยอดเลยตบมือหน่อย
สุดยอดไปเลยครับ เป็นการแสดงละครที่ได้แนวคิดดีๆ แถมยังได้ฝึกสมาธิอีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปฟังที่มาของความชอบการแสดงของน้องโบกี้ จากคุณพ่อกันเลยดีกว่าครับ
ทำไมอยู่ดีๆน้องชอบแสดงละคร
พอดีเขาชอบการแสดงออกอะครับแล้วก็เหมือนกับว่าพอเล่นแล้วรู้สึกน้องเขาชอบแล้ว inner ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยสนับสนุนนะครับผม
ครับ สิ่งที่คุณพ่อสนับสนุนคืออะไรครับหมายถึงว่าให้ไปเรียนเพิ่มหรือว่าอะไรเอ่ย
อ่าใช่ครับไปเรียนการแสดงครับผม
อ๋อนี่ให้ไปเรียนการแสดงโดยตรงเลยเหรอครับ
อ่าใช่ครับ
โบกี้ชอบไหมครับ
ชอบครับ
ขอให้หนูได้เป็นนักแสดงจริงๆนะครับหวังว่าวันหนึ่งหนูจะทำได้นะครับเก่งมากเลยนะครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะนอกจากน้องจะตั้งคำถามแล้วออกไป หาคำตอบด้วยตัวเองแล้วยังมาแสดงความสามารถบนเวทีแห่งนี้อีกด้วยการแสดงละครนะครับนี่คือเยาวชนเด็กรุ่นใหม่ของเราเอาละครับเก่งขนาดนี้นะครับทางรายการของเรานะครับก็มีโล่มอบให้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับผมนะฮะนี่คือโล่จากรายการ Kids Zone มอบให้เลยครับเก่งมากๆเลย
สำหรับพี่ๆน้องๆนะคะที่มาร่วมเรียนรู้แล้วก็ไปโชว์ความสามารถในรายการของเราก็จะได้ทั้งเสื้อสวยๆแล้วก็โล่เป็นที่ระลึกด้วยค่ะ
ซึ่งสมาชิกของเรานะคะก็จะร่วมทำกิจกรรมพิเศษอีกมากมายเลยค่ะกับทางรายการขอย้ำนะคะอย่าลืมส่งคลิปเพลงเต้นสวัสดีกันเข้ามาเยอะๆนะคะพวกเราสามคนรออยู่นะคะส่งได้ที่เพจ Facebook Kids Zone นะคะ
วันนี้ขอบคุณคุณพ่อนะฮะแล้วก็น้องโบกี้และน้องใบตองขอบคุณมากครับ ลากันด้วยเพลงนี้ครับมา
ทุกคนเต้นเพลงสวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดีพวกเราบอกลาต้องพูดสวัสดียิ้มแย้มพนมมือสวยสวยอย่างนี้ก้มหัวด้วยนะเด็กดีลากันทุกทีสวัสดีสวัสดี
บ๊ายบาย
ขึ้นโลโก้กสทชและกทปส ขึ้นตัวหนังสือขอขอบคุณศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนคนทำนาเกลืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามที่ปรึกษารายการดรมฤทธิ์แก้วจินดาอาจารย์คณิษฐาเดชนครินทร์ศิโรจน์รัตนามหัฒนะ ขึ้นโลโก้รายการ Kids Zone